ติให้แน่ใจว่าว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่
ผู้จัดการครับ ผมยอมรับนะครับ ว่าตอนนี้ผมรีบใช้เงิน แต่ผมไม่เคยขโมยเงินใครเลยนะครับ ทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์ ผมก็ทำงาน
ผู้จัดการคะ หนูว่าต้องเป็นการเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยค่ะ พี่ชายหนูเขาไม่เคยมีนิสัยแบบนั้นนะคะ
แต่ความจริงก็เป็นแบบนี้อะดิเงินมันจะหายไปเองมันก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
นี่กระเป๋าค่ะ คุณแบมลองเช็คดูก่อนนะคะว่าเงินครบไหม
ได้หึเงินไม่ครบนี่ มันเกินมาตั้งหมื่นหนึ่งนะ
เกินหนึ่งหมื่นบาทเหรอคะ คุณแบมบอกว่าในกระเป๋ามีทั้งหมดสองหมื่นไม่ใช่เหรอ
คือว่าฉันอะจำผิดเองนั่นแหละ คือฉันเอาไปให้สามีฉันหมื่นหนึ่งอะฉันขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณแบม ขอแค่เงินครบเนี่ยพวกเราก็ดีใจแล้วค่ะ
แล้วนี่อย่าบอกนะว่าเธอใส่เงินหมื่นหนึ่งเข้าไปในกระเป๋าฉันอะ
ใช่ค่ะ คนหนึ่งก็ลูกค้าประจำ คนหนึ่งก็พนักงานที่ไว้ใจ ฉันเชื่อใจทั้งสองคนนะคะ
เธอนี่เป็นคนที่จริงใจน่าคบเป็นเพื่อนจริงๆเลยอะในเรื่องนี้อะฉันเองก็มีส่วนผิดนะ งั้นเอางี้แล้วกัน ปีนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันขอจัดงานเลี้ยงบริษัทที่โรงแรมของเธอ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันต้องรีบไปทำธุระก่อนนะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวฉันค่อยมาคุยทีหลัง
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ค่ะ อติ ค่าคอมงานนี้เนี่ย ฉันจะแบ่งให้นายด้วยนะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนายเหมือนกัน
อติ ฉันขอโทษนะเว้ย ที่ฉันเข้าใจแกผิดอ่ะ
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจว่าแกต้องการความมั่นใจในความถูกต้อง
ฉันเชื่อพี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะว่าพี่ไม่ใช่คนแบบนั้น
วันนี้เนี่ยทำให้ฉันได้เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างนะ บางครั้งความเชื่อใจเนี่ยก็ไม่ได้มาจากคำพูด แต่มาจากการกระทำที่เราเคยทำมาโดยตลอด
ก็ใช่นะสิ คนเรามักจะตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่เราคิด แต่เราก็ไม่เคยเห็นตัวจริงของเขาเลยเนาะ
เรื่องวันนี้มันก็ทำให้ผมรู้เหมือนกันครับ ไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหน แต่สิ่งที่พิสูจน์ตัวเราได้ดีที่สุดก็คือไม่ใช่คำอธิบายครับ แต่เป็นเวลาครับผม เวลาจะเปิดเผยความจริงเอง
และที่สำคัญ การทำดีไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเห็น สักวันหนึ่งความดีของเรานี่แหละ จะเป็นเกราะป้องกันเราเอง
อืม ถ้าไม่จบแบบหนังสอนใจเนี่ย ก็คงต้องจบแบบหนังรางวัลออสการ์แล้วมั้ง
เคียติ ตอนนี้ฉันหิวแล้วอะวันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลย
เดี๋ยวพี่พาไปนะ
เดี๋ยว วันนี้เนี่ยถือว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้น งั้นเดี๋ยว <coughs> ฉันเลี้ยงเอง อยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลยนะ
ขอบคุณนะครับ